วันนี้มาเริ่มที่ แยกห้วยขวางเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่า เราจะ ได้งานไหมนะครับ มีเครดิตอยู่ 2,000 ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเจอแต่ ลูกค้าสั่งของเยอะๆทั้งนั้น500-600 1,000 ได้แล้วนะครับซัม สุโอ้ยใช่ซัมคาเฟ่ป่ะอ่านถูกป่ะ ย้อนกลับไปรับสุทธิสาร แหมอุตส่าห์ ตอนนี้อยู่ประมาณรัชดา14ระหว่างรัชดา14กับ16โอเคได้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ วันนี้จะมาแสดงให้เห็นว่า ก็ต้องเข้าเมืองเลย กูไม่รู้ก็เหมือน Shopee นั่นแหละ Shopee ก็คือเข้าเมืองแต่ว่า Shopee ก็คือแบบ มันน้อยลงเรื่อยๆงานอะ ถ้าไลน์แมนเรายังตอนแรกเรากดเรายังเห็นใช่ป่ะแล้วงานมันก็มาเรื่อยๆ โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อนนะครับ เงินสดนี่ไง ผักฉ่ำคำหอมนะครับ เงินสด500นะครับไม่ต้องรับเงินสดเป็นเครดิต ตอนนี้มีเงินอยู่ 4,000 แล้วเนี่ยในไลน์แมนอย่าแบนกูนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปรับของก่อน มาส่งที่ แถวแถวนิคมอุตสาหกรรมแห่งชาติ ได้งานต่อแล้วพวงเฮงยังไม่ทันได้กดปิดพักงานเลยแม่งเด้งมาแล้วชิปปิ้งครีมเซ็นทรัลเวิลด์ ลูกค้าแชทมาแล้วแต่ยังไม่ทักกลับนะ ยอด 1,200 แม่เจ้า นะครับโอ้ยแต่ได้ราคาอยู่นะ130โอเค เดี๋ยว ไปส่งไปรับกงเฮงก่อน มาเซ็นทรัลเวิลด์เหมือนมาเดินเล่นน่ะ <laughs> คิปปิ้งครีมผมก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน เจอรปภ.แล้ว โอเค รู้ทางไปแล้วเดี๋ยวเดินไปรับก่อน22นะครับร้าน ข้าวเหนียวมะม่วงป้าเล็กป้าใหญ่นะครับวงเวียน22ได้งานแบดเลยโอเคเดี๋ยวไปส่งก่อนคนเยอะ ตอนนี้อยู่ตรงถนนจันทร์ เมื่อกี้ได้งานหนึ่งนะครับไก่ย่างวิเชียร สงสัยร้านปิดหรือไม่เปิดรับออเดอร์ก็ไม่รู้ เด้งยกเลิกไปแล้วอันนี้ได้มาใหม่แล้วไปส่งสุรศักดิ์ โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน สุขุมวิทนะครับ เมื่อกี้ส่งที่ถนนจันทร์เก่าแถว น <coughs> ราธิวาสราชนครินทร์ใช่ป่ะ ส่งเสร็จก็จากจันทร์เก่าอ่ะมันสามารถทะลุพระราม3ที่มันเป็นสร้างถนนตัดใหม่ได้ ก็วิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาที่แยกคลองเตยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าจอดตรงนู้นแล้วมันเงียบ ก็เลยวิ่งเข้ามาแยกคลองเตยก็ได้อีก2งาน นะครับได้ไปแล้ว2งานอันนี้งานที่3นะครับโคตรยำแซ่บเวอร์ ดูเลขออเดอร์เลยดิ0000โคตรเท่เลยอ่ะ <laughs> โอเคไปร้านก่อนนะครับ ได้งาน จ่ายเงินสดแล้วก็เข้า wallet อีกอ่ะ810 บาท ราเมง โอ้ยอดเงินนี้ 4,000 กว่าเข้าไปแล้ว แต่วันนี้งาน เรื่อยๆอ่ะแต่ว่ามันไม่มีงานบินเลยอ่ะ ยอดมันก็เลยแบบไม่ได้พุ่งทะยานเท่าไหร่ตอนนี้ถ้าเป็นงานนี้ก็ประมาณ850ตั้งแต่ 9:30 โอเคเดี๋ยวไปส่งก่อน <coughs> ตอนนี้มาอยู่ที่ นราธิวาสตัดพระราม3มาได้ซับเวย์นะครับเอสโซนราธิวาส4712ครับ แล้วก็ได้งานต่อเนื่องเป็น Starbucks โอเคเดี๋ยวรอ งานก่อน <coughs> สรุปยอดที่มาเริ่ม ที่ห้วยขวางตอนเช้าประมาณ 9:30 ครับ ก็ได้1,030 บาท งานสุดท้ายไปอยู่ที่สุขุมวิทอีกแล้วพระราม4อีกแล้วโอ้ก็จะถึงบ้านเป็นชั่วโมง ก็มันก็ต้องเข้ามาเพราะว่าถ้ารอบในมันเงียบอ่ะ แสดงว่ารอบนอกยังไงมันก็เงียบไม่พ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ยังก็ต้องเน้นเรื่องเครดิตอยู่แล้วก็รับทุกงาน ไป ถ้าตอนเที่ยงมันมีงานต่อเนื่องเยอะอย่างเงี้ย ก็ปิดพักรับงานก็ได้แต่ถ้าช่วงเวลาอื่นที่มันไม่ใช่ช่วงที่ลูกค้าเรียกเยอะเนี่ยเปิดไปเถอะ รับไปก่อน สุดท้ายแล้วก็ต้องรับไปก่อนนะครับ แต่ถ้าช่วงแบบ prime time ลูกค้าเรียกเยอะเงี้ยก็ปิดเพื่อไม่ให้ลูกค้ารอนาน โอเควันนี้ก็มาเริ่มที่ห้วยขวางอีกเหมือนเดิมนะครับ